อ้าวสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการใช้แอปพลิเคชันตัว Survey LTAC 3000 Pro นะครับ ตัวที่อัปเดตใหม่นะครับ และมีฟังก์ชันแผนที่สำรวจเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ในการสำรวจนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ สิ่งที่ทุกคนจะต้องจำก็คือว่า ดินแปลงใหญ่แบ่งใช้อะไรเท่าไหร่ สิ่งปลูกสร้างอยู่แปลงไหนใส่ให้ตรงนะครับ นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องจำเสมอ เพราะว่าการใช้ประโยชน์บนที่ดินผืนใหญ่หนึ่งผืนเนี่ยอาจจะมีการแบ่งสรรปันส่วนการใช้ที่ดินที่แตกต่างกันไปนะครับ นั่นก็หมายความว่าอัตราภาษีก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะครับ อย่างแรกเลยนะฮะในการสำรวจนั้นหัวใจอยู่ที่ตรงที่ว่าตอนนี้เรายืนอยู่ที่ไหนนะครับ อย่างแรกเลยเราไปดูที่หมวดของแผนที่สำรวจนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นการดึงเอาแผนที่จาก Google Map นะครับ มาใช้ ซึ่งตอนนี้ที่ผมยืนสำรวจตรงนี้ เครื่องคอมพิวเตอร์ที่ล็อกอินแผนที่ Google Map ตัวเดียวกันนะครับ ก็จะสามารถเห็นข้อมูลได้ทันทีเลยนะครับ แต่คุณยืนอยู่ไหนล่ะตอนนี้ ฉันดูแผนที่ไม่เก่งทำยังไงฉันจะรู้ว่าตอนนี้ฉันยืนอยู่ที่ไหน คุณเห็นฟังก์ชันตัวข้างบนไหมฮะ ที่เป็น 15.812 กับ 102.0077 นี่คือพิกัดที่เรายืนอยู่ เราสามารถค้นหาได้ง่าย ๆ ว่าเรายืนอยู่ที่ไหน โดยการเติมลงไปในช่องนี้ครับ เติมเลยฮะ 15.812 87 และเครื่องหมายคอมมา 102.000077 แล้วกดค้นหาครับ สักครู่จะมีเม็ดสีเขียวลงมา นี่ครับคือตำแหน่งที่เรายืนอยู่ ซูมเข้าไปดูครับ ซูมเข้าไปดูนะครับ กดเครื่องหมายบวกบวกบวกซูมเข้าไปดูนะครับ ขยับแผนที่ซูมให้ตรงนะครับขยับแผนที่ซูมให้ตรงนะครับ อ้าว หาย เอาใหม่นะครับ 15.812 85 คอมมา 102.12372 ค้นหาครับ นี่ครับ เราอยู่ตรงนี้ครับ ซูมดูได้ครับ ซูมดูได้ครับ นี่ฮะ เราอยู่ตรงนี้ครับ เราอยู่ตรงนี้ เราอยู่แปลงนี้ครับ เราอยู่แปลงนี้ โอเค เมื่อเรารู้ว่าเราอยู่แปลงไหนแล้ว สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปคือ เริ่มต้นในการสำรวจ นะครับ เริ่มต้นสำรวจ นะครับ แปลงนี้เป็นเลขที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ นะครับ เป็นแปลงที่ไม่มีเลขเอกสารสิทธิ์ ไม่มีชิ้นแปลงมา สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ 1 เราต้องการทำถ่ายรูปเพื่ออ้างอิง นะครับ ตอนนี้เรารู้ละเรายืนอยู่ที่ไหน แต่แผนที่ไม่มีนะครับ กลับไปหน้าหลักครับ เริ่มต้นบันทึกข้อมูลที่ดินครับ รหัสแปลงตรงนี้เราไม่ทราบใช่ไหมฮะ เราอาจจะสมมุติขึ้นมาก่อนก็ได้ ผมสมมุติเป็น 001เอาโทษครับผมสมมุติเป็น 01 Z 001 นะครับ การใช้ประโยชน์เป็นอะไรเราต้องดูนะฮะ เราต้องดูคือที่แปลงนี้ นะครับ ตอนนี้เป็นอย่างนี้ฮะ ที่แปลงนี้ลักษณะเป็นอย่างนี้ครับ เป็น บ้านแล้วก็มีที่ว่างเปล่าบางส่วน นะครับ ถ้าเป็นบ้านแล้วมีที่ว่างเปล่าบางส่วนเราจะบันทึกอย่างไร นะครับ เราจะบันทึกอย่างไรวิธีการเราต้องบันทึกอย่างนี้ฮะ เขาใช้ประโยชน์เพื่ออยู่อาศัย เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เท่าที่ผมดูนะฮะ น่าจะ100 ตารางวา นะครับ ใช้อยู่อาศัย 50 ตารางวา และ ข้างหลังเป็นอะไรฮะ เขาไม่ใช้ประโยชน์อะไรอะ แต่ก็ไม่ได้รกร้างนะครับ ผมใส่ให้เป็น อื่นๆไปก่อนนะครับ อีก 50 ตารางวา นะครับ หลังจากนั้นครับ เพื่อเป็นการทำหลักฐาน เปิดฟังก์ชันถ่ายรูปตรงนี้ฮะ อนุญาตให้ทุกอย่างเข้าถึงหมดนะครับ หลังจากนั้นทำการถ่ายรูปครับ ทำการถ่ายรูป นะฮะ หลังจากนั้นครับ หลังจากนั้น คุณเห็น pattern สีตรงนี้ไหมฮะ pattern สีตรงนี้คือ คุณสามารถเลือกสีของข้อความที่จะประทับบนภาพได้ ผมขอเลือกเป็นสีที่มันตัดกันนะฮะ เอาเป็นสีเหลือง หลังจากนั้นคุณแตะที่รูปภาพครับ ข้อความ 01Z มาจากด้านบนที่คุณใส่ถูกไหมฮะ พิกัดนี้คือพิกัดที่ยืนถ่าย และมีวันที่วันเวลาพร้อมนะครับ หลังจากนั้นครับ กดบันทึกครับ ข้อมูลทุกอย่างจะถูกบันทึกเรียบร้อย จะมีnotify มาบอกว่าบันทึกข้อมูลไปแล้ว แต่แปลงที่ดินแปลงนี้ มีสิ่งปลูกสร้างนะครับ มีสิ่งปลูกสร้าง คุณจะต้องทำการบันทึก ข้อมูลสิ่งปลูกสร้างด้วย นะครับ เมื่อกี้ 01Z นะฮะ 01Z 001 อาคารหลังที่ 1 ตรงนี้ใส่ 001 นะครับ ใช้ประโยชน์เพื่ออะไรครับ อยู่อาศัยเป็นหลังหลัก บ้านเลขที่มีไหม ถ้าคุณ เจอเจ้าของก็สามารถบอกถามเขาได้ แต่ถ้าไม่มี อาจจะเป็น2-3นะครับ หรืออย่างไรเนี่ยเรายังไม่รู้นะครับ ตรงนี้นะครับประเภทสิ่งปลูกสร้างเราก็ใส่ตามที่ธนรักษ์กำหนดมาให้ นะครับเมื่อกี้มันเป็นบ้านเดี่ยวนะครับ หลังจากนั้นลักษณะเป็นอะไรครับ ตึก นะครับ ขนาดก็คือ8คูณ8นะครับ8คูณ8 1ชั้นนะครับเนาะจากลักษณะเมื่อกี้ คุณสามารถกดคำนวณดูพื้นที่ได้เลยอ๋อคือ64ตารางวา ไอ้64ตารางเมตรโทษนะฮะ อายุอาคารคุณดูจากตาไม่ได้ คุณจะต้องสอบถาม นอกจากซะว่าคุณมีความสามารถในการเดา อายุของวัสดุนะครับ ซึ่งการเดาอายุของวัสดุคุณก็ต้องมีความรู้ทางด้าน material breakdown นะครับโอเค ผมถามมาแล้วนะครับอายุ 20 ปี เขาใช้อยู่เอง นะครับชั้นที่1เลยมีชั้นเดียวใช้อยู่อาศัยเป็นหลังหลักขนาด64ตารางเมตร นะครับ และก็ถามมาแล้วฮะ ที่อยู่เนี่ย เป็นที่อยู่เดียวกับเจ้าของที่ดิน นะครับ หลังจากนั้นครับถ่ายรูปบ้านสักหน่อยนะครับเพื่อเป็นหลักฐานนะครับถ่ายรูปบ้านสักหน่อยเพื่อเป็นหลักฐานวิธีการถ่ายรูปนะครับ คุณจะต้องถ่ายรูปให้ เห็นทั้งกว้างและยาวนะครับ หลังจากนั้นครับทำการ เลือกสีที่จะบันทึกลงไปนะครับผมขอใช้สีเหลืองครับ หลังจากนั้นแตะไปที่รูปภาพครับ รายละเอียดที่คุณใส่ทั้งหมดเมื่อกี้จะถูกบันทึกลงบนภาพด้วยกดบันทึกครับผม เรียบร้อยครับ ทีนี้ ฉันอยากปักหมุด นะครับฉันอยากปักหมุด นะครับฉันอยากปักหมุด คุณสามารถเอารูปที่ถ่ายเมื่อกี้นะครับขึ้นไปปักหมุดได้เลย นะครับอันดับแรกก็ต้องหาก่อนนะฮะว่าตอนนี้คุณยืนอยู่ที่ไหน นะครับผมค้นใหม่นะครับ 15.81281 คอมมาอย่าลืมนะฮะ 102.0007 กดค้นหาครับ โอเครู้แล้วว่าฉันยืนอยู่ตรงนี้นะครับ รู้แล้วว่าฉันยืนอยู่ตรงนี้ นะฮะ ฉันยืนอยู่ตรงนี้ฉันอยากทำหมุดอ้างอิงจังเลยนะครับ คุณไปที่จุดตรงนี้ครับ แล้วติ๊กครับผม นะครับเปิดฟังก์ชันติ๊กนะครับหลังจากนั้นครับ เขาชื่อจุดว่าอะไรครับ เขาชื่อจุดว่า 01 Z 001 B 001 เพราะว่าเป็นอาคารหลังที่1นะครับ Parcel Code เราสมมุติให้เขาหน่อย ครับผมหลังจากนั้นคุณเห็นเครื่องหมายตรงกล้องถ่ายรูปไหมฮะ ติ๊กเลยครับ เลือกรูปที่เราถ่ายเมื่อกี้ ที่มีรายละเอียดเมื่อกี้นะครับ นะครับ เลือกรูปที่เราถ่ายเมื่อกี้แล้วมีรายละเอียดเมื่อกี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เลือกรูปจากอุปกรณ์ครับ หลังจากนั้นรูปถ่ายทั้งหมดที่จะไปอยู่ที่ไหน รูปถ่ายทั้งหมดจะอยู่ที่ ตัวจัดเก็บภายในของอุปกรณ์นะครับ ตัวจัดเก็บภายในของอุปกรณ์นี่ไงฮะรูปที่เราถ่ายเมื่อกี้ คุณเห็นไหมฮะมันจะถูกตั้งชื่อเรียบร้อยเลยนะครับ กด B001 ครับ เขาจะทำการอัปโหลดครับ แล้วก็กดบันทึกครับผม กดบันทึกครับ หลังจากนั้นคุณเห็นไหมฮะ หมุด ตัวนี้ถูกบันทึกลงในแผนที่คุณแล้ว ซึ่งก็จะ ไปแสดง ที่ แผนที่ซึ่งเครื่องที่อยู่สำนักงานตอนนี้สามารถเรียกดูหมุดนี้ได้ทันที นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ ในการจัดการข้อมูลส่วนอื่นต่อไป นี่คือการลงข้อมูลภาคสนามก่อนนะครับ สวัสดีครับ